ตัวหนังเนี่ยจะมีพื้นหลังเป็นสงครามกลางเมืองอเมริกาครับหรือหลายๆคนคุ้นหูกับคำว่า Civil War นะครับ Civil War เนี่ยมันเป็นคำบัญญัติความของการที่คนในประเทศนะครับแบ่งกันเป็นสองฝั่งแล้วก็มาตีกันเนี่ยครับสิ่งนี้เราเรียกว่า Civil War นะฮะในหนังเรื่องนี้เนี่ยตัวละครหลักจะไม่ได้เป็นทหารเหมือนหนังสงครามทั่วไปครับแต่จะเป็นช่างภาพข่าวภาคสนามครับคอยตามถ่ายภาพสงครามเพื่อไปทำข่าวตรงไหนกำลังรบกันกำลังยิงกันอยู่เนี่ยทีมนี้เนี่ยก็จะบุกเข้าไปเก็บภาพณที่เกิดเหตุเลยครับและไม่ได้เก็บภาพกันที่ระยะไกลๆนะครับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังเลยครับเหมือนไปยืนซ้อนอยู่หลังกองกำลังตอนที่เขากำลังรบอยู่เลยครับถ้ากองกำลังที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยโดนยิงตายเนี่ยทีมนี้เนี่ยก็พร้อมจะเก็บภาพเลยครับตายปุ๊บถ่ายปั๊บประมาณนั้นนะฮะและช่วงท้ายเรื่องเนี่ยเขาก็รบกันแบบเอาจริงเอาจังและทีมนี้เนี่ยครับก็บุกเข้าไปถ่ายภาพกันแบบไม่กลัวตายเลยครับเหมือนไปช่วยเขารบอะแต่ไม่ได้ถือปืนนะเป็นถือกล้องแทนมันก็เลยได้ดูฉากสงครามยิงกันแบบมันๆครับแล้วก็คอยเอาใจช่วยแก๊งนักข่าวนี้ด้วยว่าจะโดนสอยร่วงตอนไหนเข้าไปเกะกะเขาอะแต่ก็โคตรลุ้นโคตรมันเลยครับเป็นทีมช่างภาพข่าวที่ใจกล้ามาก